สวัสดีครับคุณลูกค้าพบกับออส AT Bike เช่นเคยครับ วันนี้ผมมาแนะนำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับแบรนด์ Sagasonic รุ่น SA002Q นะครับสำหรับรุ่นนี้ครับสวยมากๆลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากนะครับฟังก์ชันเนี่ยให้มาแบบคุ้มเลยนะครับมอเตอร์ 1,200 วัตต์แบตเตอรี่ 60 โวลต์ 20 แอมป์เลยนะครับ ส่วนดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกหน้าดรัมหลังนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีเนี่ย นะฮะ จัดให้มาแบบเนียนกิ๊บเลยลูกค้านะครับสีสวยมากนะครับตัวนี้เป็นสีครีมนะฮะ มีสินค้าเข้ามาเรื่อยๆครับนะครับเว้นระยะประมาณ 40-50 วันนะครับทางร้านน่าจะได้เปิดเป็น pre-order ครับตอนนี้เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ SA002 ต้องขอแจ้งตามตรงแบบนี้เลยนะครับสินค้า นะฮะถือว่าคุณภาพสูง นะแล้วก็การใช้งานขับสนุกมากอารมณ์จะเหมือนเราขับสกูปี้นะครับ Honda Scoopy แต่ก็จะเบากว่านิดนึงนะครับลูกค้า อันนี้ผมไม่ดูรูปทรงของภายนอกนะครับ ด้านหน้านะครับจะมีไฟสูงไฟต่ำนะไฟจะออกประมาณนี้เลย นะครับด้านข้างลูกค้าดูนะนี่ทรงด้านข้าง นะครับสวย นะแล้วก็ ไฟท้ายนี่ด้านหลังของเขานะครับ สวยมากเลยลูกค้าไฟท้ายจะเป็นทรงประมาณนี้ นะบางคนบอกเป็นทรงเวฟป้านะครับเวฟป้าจริงๆครับสวยมากนะครับประมาณนี้แล้วก็มาดูดรัมหลัง นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พักเท้าโอเคเลย งานเป๊ะเลยครับนี่ ดีดนิดนึง นะแล้วก็ต่อไปครับมาให้ดูในเรื่องของหน้าจอ หน้าจอจะมีแจ้ง เลขไมล์แล้วก็แบตเตอรี่แจ้งกิโลเมตรนะครับประมาณนี้ครับลูกค้า แล้วก็ต่อไป นี่อันนี้เป็นระดับความเร็วนะฮะ1 2 3ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มีระบบนะครับระบบที่ช่วยทางโรงงานแจ้งว่านะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ถ้า รถนะครับเกิดมีปัญหา อาจจะค้างหรืออะไรนะฮะกดตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการรีเซ็ตได้เลยนะครับโอเคมากๆเลยแล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับเป็น ไฟต่ำไฟสูงไฟสูงนะฮะโอ้ไฟขนาดนี้เลยลูกค้า นะครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวนะอันนี้เป็นปุ่ม เปิดไฟนะฮะนี่เปิดไฟเปิดปิดไฟนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวส่วนเรื่องของไฟเลี้ยวเนี่ยดีมากๆเลยไฟเลี้ยวจะไม่มีเสียงนะครับมีลูกค้าหลายท่านเนี่ยไม่ชอบให้จักรยานไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไฟเลี้ยวมีเสียงนะครับนี่ครับ ไฟเลี้ยวก็จะแจ้งเตือนประมาณนี้เลย นะทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับเห็นไหมฮะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ปิดนะครับเสียงแตรสุดยอดมาก เหมือนรถมอเตอร์ไซค์100%เลยครับประมาณนี้เลยแล้วก็ด้านหน้าครับนี่ที่ใส่ของนะมีที่ใส่มือถือได้นะครับ เอาวางใส่ได้เลยนะแล้วก็กุญแจ นะกุญแจก็มีมาให้4ดอกแบบนี้เลย นะครับมีทั้งที่เป็นกุญแจแล้วก็รีโมทนะครับนะประมาณนี้ถ้าลูกค้า นะครับ ไม่ใช้กุญแจใช้รีโมทสตาร์ทก็ได้นะครับเหมือนกับรถจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับสตาร์ท ให้ลูกค้ากดตรงที่ปุ่ม ที่เป็นสัญลักษณ์สายฟ้าที่เป็นปุ่มตรงกลางนะครับกด2ครั้ง หน้าจอขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เวลาปิดครับปิดตรงรูปกุญแจเปิดนะฮะเห็นไหมด้านบนนะครับกด1ครั้ง นะแบบนี้เลยถ้าสตาร์ทด้วยรีโมทต้องปิดด้วยรีโมทนะครับถ้าสตาร์ทด้วยรีโมทปิดด้วยกุญแจรถจะไม่ดับนะครับต้องแจ้งแบบนี้เลย ทีนี้วิธีการ เปิดเบาะนะครับ ใต้เบาะก็ถือว่าจัดให้มาแบบกว้างๆเหมือนกันนะวิธีเปิดเบาะครับหมุนไปด้านซ้ายนะครับเหมือนสกูปปี้เลย ครับด้านซ้ายนี่ เปิดออกมาครับเบาะรถนี่ถือว่าจัดให้มาแบบ กว้างมากๆเลยลูกค้านะครับแบบนี้เลย นะ อยู่ด้านในเนี่ยจะมีเป็นกล่องชาร์จแล้วก็ กระจกนะครับที่ให้มาแล้วก็มีตัวเบรกเกอร์นะถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้งานนะครับสามารถปิดได้นะครับสามารถปิดตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ได้นะครับนะปิดได้เลย ผมจะให้ดู นี่ครับลูกค้าลองดูก็ได้นะครับ ลองอ่านดูเอานะ เห็นไหมครับ วันผลิตมอเตอร์ 1,200 วัตต์นะครับ color นะเป็นสี papaya ตัวนี้จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับจากบริษัท Hot Rock 2018 จำกัดนะแบรนด์ Sagasonic ก็ถือว่าเป็นงานคุณภาพนะพอสมควรครับสำหรับรุ่นนี้ นะใครอยากที่จะไปอัพความเร็วก็ปรึกษา นะเพิ่มเติม ใน inbox ได้นะครับทีนี้ผมให้ดูนะฮะอันนี้ผมใส่หมวกกันน็อกให้ดู นะวางหมวกกันน็อกได้สบายเลย นะครับนี่ฮะ หายเลยครับใส่ของได้เยอะมากนะครับสุดยอด สำหรับรุ่นนี้ใครที่ชอบนะครับทรงประมาณเวปป้า นะ body ประมาณนี้นะฮะ ความแรงประมาณนี้แนะนำเลย นะครับตัว SA002Q นะครับ ตู้ที่ลงเมื่อวาน150 คันตัวนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ นะใครที่สนใจ นะครับติดต่อสอบถามมาใน inbox ได้หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 082 150 8565 นะครับเป็นเบอร์ของผมเองนะครับส่วนในเรื่องของความเร็ว ต่อนิดนึงนะฮะในเรื่องของความเร็วนะครับตัวนี้ ตั้งขาตั้ง2ขา นะครับตั้งขาตั้ง2ขา โดยที่ไม่ได้ใช้น้ำหนักของตัวคน นะครับความเร็วจะอยู่ประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะประมาณนี้นะ ในเรื่องของน้ำหนักของตัวรถด้วย นะครับ ตอนนี้จะเกี่ยวในเรื่องของแบตเตอรี่ไม่เต็ม 100% นะครับนะจะขึ้นอยู่ประมาณนี้ฮะ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทีนี้ถ้าบางคนไม่ชอบขับเร็วมากก็ กดที่ปุ่มระดับ1ครับก็ขับช้าๆได้ slow นะฮะประมาณ 24-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระดับ2นะครับระดับ2ก็ประมาณนี้ฮะ30 กว่าๆนะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะอัพความเร็วให้มันเร็วขึ้นอาจจะเป็น100บวก80 90นะครับความเร็วประมาณนี้ก็สามารถอัพได้อาจจะไปเปลี่ยนกล่องนะฮะกล่องควบคุมนะเปลี่ยนสาย EM5 EM 100ประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากสนใจเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้เดี๋ยวผมแนะนำทางโรงงานให้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมออส AT Bike ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ